สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับช่องคอมมี่ลูกชาวนามื้อนี้ก็พบพ้อกันยามแลงพี่น้องยามค่ำนี่แหละมื้อนี้แม่ทอคอมเพิ่นก็มีเมนูนี่แหละหอย แครงพี่น้อง ในปีนี้ หอยแครงบ้านเฮาก็บ่อยากสุมีดอกพี่น้อง นี่เพิ่นจักได้มาแต่ทางใด
ไปตลาดบ้านด่านบ้านคันธจาร
คันตามท้องตลาดนี่ก็สิบ่มีหมากหอยนี่อึดพี่น้อง
หากะลวกแล้วพี่น้องเอ้ย โลหนึ่ง180 บาท
เว้า แล้วเขาเห็ดให้เป็นโพ่นใหญ่
เป็นเงินกีบนะโลหนึ่ง60,000พี่น้อง
นั่นน่ะ
อันนี้อยากสุกโพดหรือบ่จักพุ่น
เขาเห็ดให้โพ่นใหญ่
เฮิงๆได้กินเทื่อหนึ่งแล้วบ่ค่อยอยากคุ้นปานใดเฮ็ดเมนูกับเพิ่นน้อง
อ๋อแต่สุกคัก
มาของเห็ดโพ่นโกโก้นะ ยังก็ในประตูเขาแล้ว
ยันบ่มักหวาน
ตำคกกันตำอันอิหยังวะ เออสนางตำข้าวเบื่อเพิ่นล้างเพิ่นบ่ได้สะกอตถู
บ่แหละ
ฮะ
ตำกล้วย
ตำกล้วยน่ะบ่ <laughs> ลงทีบ ตอนนี้สนางเพิ่นกำลังสิตำอะน่ะพี่น้อง ตำแจ่วกินกับหอยแครง มื้อนี้โชคมานอาหารเกิด ไปอัน สาวนางไปผูกแขนแม่ฮักเพิ่นผูกแขนให้อยู่บ้านด่านพู้นแหละแล้วมาตลาดนัดบ้านคันธจาร
อืมไข่
ก็เลยเห็นหอยแครง ก็เลยจัดซะ2 โลมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็ไปตลาดปากซ่อง ว่าสิไปซื้อหอยแครงบ่เห็นบ่มีก็เลยแห้ว มื้อนี้สมปรารถนาพี่น้อง ขิงลงไปตรงนี้พี่น้อง
นี่ทำมานั่งทึ่ง ไปนั่งอยู่บนนอน
แป้งนัวใส่แล้ว
ไปนั่ง
ยังตำอันนี้ซะก่อนเวลาเราปรุงจั่งใส่ผงนัว
โอ้ยมันสิไป บ่นอนทันได้นะ
เตียงมอนไหม
เฮ็ดแจ่วส้มบ่นี่
น่า
มันจะไปถึงมอนเลย
แจ่วส้ม
แม่น้องคอมน่ะบ่ได้เคยกินหอยแครงมานี่หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย
กินหอย มึง
เอาจิ้มไปก่อน เอาคนมานั่งข้างมันก็คนที่ตกลง
อีกมาไหน
อ่ะตำเรียบร้อยว่าซั่น มื้อนี้แม่น้องคอมพาสาวนางไปเบิดมื้อแต่เช้าจนค่ำ
ไปกับใครได้ท้องหมูปัดหมูปิ้ง
ไปก็โชคมานอีกพี่น้องเอ้ยแนวจับกล้องบ่เหี้ยอีกสาวนางเหน็บสิขี้แห่ ก็เลยมาเอามือ จับสั่นล้วนๆอยู่เดี๋ยวนี้ ภาพสั่นภาพส่ายก็ขออภัยเด้อพี่น้อง บีบน้ำมะนาวจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดลงไป หอมกรุ่น
อืม
เอิ้นป้าแล้วเพิ่นอายุหลายแล้วก็ป้า
เอาบ่เดี๋ยวนี้
เปิดแล้ว
ผู้ใดคือกันเอิ้นป้าเอิ้นลุงเนี่ย
นายมันสิตกลงเฮ้ย ตวน แน่ตกลงจนได้
โอ้ยกินหลายโตเลยเด้อแม่เบิ่ง
พอบ่
จักแล้ว ผงนัวมันนัวพลัดนะฮะพลังสอง
อ้าตกกินหลายอย่างเลยแค่หมอนี่นะแมงกินนายก็กิน
น้ำปลา
มันก็กิน
มาแค่กินหลายเลย
นาง
เรียบร้อยพี่น้องเมนูแลงอันนี้เป็นขัวแมงจิ้งหรีด แล้วก็ข้าวต้มตัดแจ่วสาวนางเนาะแจ่วส้มหอยแครง
มาเด้ออย่าลูกอย่าหลานกินข้าวห่วมเด้อนี่หอยแครงอันนี้แจ่วอันนี้ข้าวต้มตัดแมงจีดี
ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วพี่น้องมาเด้อ
อันนี้
ต่อ
อย่ามาอีกก็ได้
มาห่วมเด้อมาห่วมเด้อพุทธนาจุตา
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงมื้อนี้
มาเด้อคอม
แม่โต๊ะกระซ้ามาเอามาพี่ซาเถาเฮามันหอยแครงนะ โต๊ะจานต่างหากใส่กระซ้ามาทั้งพี่ขอยื้อบ่ถึง
ครับมาได้พ่อแม่พี่น้อง คอมกินก่อนพี่น้อง ด้วย
เออไว้นี่ไว้นี่แหละ ทั้งกาบทั้งยังเออ จัดสรร โอ้ยเล็บสัน เอาเด้อแม่แก้ให้เด้อนี่
ข่อยเห็นเอาเองข่อยกินแล้ว
ฮะ
ข่อยเห็นเอาเองข่อย
แกะเองเหรอ
อืม
แกะเป็นอยู่บ่
เอ๊ะนี่นะกินนี่ในร้านนี่
บ่ได้กินผอกินพันพี่น้องเอ้ยใส่ข้ามขาวตุ้ยแจ่วโลด กินแบบง่ายๆนี่
ใส่บ่วงตี
นี่
มันจังแซ่บได้นะมัน
แซ่บแซ่บ
ใส่บ่วง
แกะบ่เป็นห่วย เล็บเบิด
อันนี้ก็สิสงสัยสิบ่ค่อยได้กินแล้วแหละเล็บแมงมันโกนเข้าไป <laughs> ตัดจนจำเดือบ ซีนเนื้อออกมา นั่นคือแกะยากกัน
ได้แค่นี้ก็ เอาไว้หัน เอาต้มไม้ มันห้อยอันนั้นที่หน่อยซื้อมาห้อยสิว
ของบ่เป็นตากินเนาะ
โธ่ นวลผานั้น น้อยเดียว
หอยแมงภู่
อืม
อันนั้น
บ่แม่นยามมันไข่เนาะ
ว่าสิรีวิวระยะทางแต่บ่อนสาวนางเหตุการณ์มาฮอดบ้านแบบ แบตกับ ยังเหลือน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยกับ ขี่รถจักร
เพิ่งมาพอทำเขา
มาค่ำแน่ก็เลยบ่ได้ถ่ายซับขอโทษขออภัยหลายๆเว้าไปเพราะบ่ได้ถ่ายซับ
ถูกไหม
ไปผูกแขนมื้อนี้ก็อยู่เถียงนาเนาะพี่น้อง <laughs> บ่ได้แม่นอยู่เฮือนอยู่ซาน
อยู่เถียงนา
กินซุ่มกันอยู่เถียงนา
อืม
เป็นอะไรกินจักหน่วยละหอยแครงน่ะแม่
หลายแล้วเด้กินข้าวบาด
บ่มีหน่วยเน่าเนาะ บ่ทันเห็นหน่วยเน่าเนาะ ก็โอเคอยู่ส่ำนี้กินมาหลายหน่วยยังบ่เห็นหน่วยเน่า
มาตื่มอยู่ได้นะ
บ่ทันหลายมื้อ
ทั้งคายขี้ดินทั้ง
ฮะ
ยังใหม่อยู่
ยังสดอยู่บ่
แล้วความมันบ่กินเนาะ
ป้อนกับไข่ล่ะ
กินกับไข่เจียวเรียบร้อย นอนกุจูดเลย
ไข่แล้วสินอน
ตื่นจักโมง
นอนเว้น นอนเว้น ยันเด้ออย่าเปลี่ยนกันยามนอน
แล้วพอความมากล่อมลูกรับนำกันบ่
รับครับประมาณ
ฮ้อนได้เว้นนี่นะ
บ่ฮ้อนปานใดธรรมดา
ฮ้อนนะกัน
หอยหน่วยเก่า เฮ็ดกระซุกเบิดคุหน่วยอยู่เด้ ว่าแม่น้องคอมบ่เคยกินหอยขัวไปยามมันบ่สุกทั่วถึงมันก็โอเคอยู่เด้ซำนี้ ย่องเอง
ความมาบ่ห้ามไก่จอนี่ห้ามความ
คอมกินบ่ไก่จ๋อ
มันเยอะมากว่าในฮะโอ้ตัวแรง มันจะเสียบ หมู่เพิ่นก็มีแต่คนงามนั่นมา
ไป
บ่รถบ่นิ้ว เตะหมกบ้าน โอ้ยกินขึ้นมาเหรอเงินหลับเหรอ ขึ้นมาพิดา จนวางข้ามมาแรงถึงบ้านทีเดียว
ขวดแมงจิ้งหรีดนี่ซื้อ
มันเป็นไรไป
12,000 เนาะเราได้ก็12,000 40 บาทเนาะ
หลาย
10 บาท
40 บาท
หลายๆเนาะ
อืม ถ้าเป็นโลนั่นโลหนึ่ง60 ขีดตั้ง20 บาท
มันได้หลาย
เนาะ แม่นบ่แม่นแล้วโลนึง60,000
มันได้หลายมันตัวน้อยเนาะ
อืม
มันก็จะเอาติดใส่ซีนข้างในแล้ว
ติดกระยานจิ้งเขาจะทานของเห็ดหอม
มันก็ไปตลาดนะครับ
ตายแล้ว
ยัง ไม่ใต้เลยหรอก
เบิ่งสิลงไปไต่หรอก
ไปใต้เหรอ เขาอยู่แล้วจะแกมัน
ไต่ไพ่กับพี่น้องเอ้ย
ไม่เบื่อหรอ
เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี่ขอจบส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสมมาพาควรมื้อนี้กินข้าว มีแต่แนวแซ่บๆแซ่บบ่แม่
แซ่บ
โอ้ยถ้าแม่แก้หอยแครงบ่ถนัดเลยเฮ้ยตวน
เด้ได้เลยนี่นะ
ได้แล้วบ่
อืม
เออ เอาพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี